คนชอบมาถามพูดยังไงคะให้ผู้ชายหลงรัก ผมบอกเอาจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับคำพูด มันเกี่ยวกับท่าทาง ในตำราเขาบอกไว้เลย it's not what you say มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณพูดนะครับ it's how you say it คุณพูดมันอย่างไร แม้กระทั่งคุณปฏิเสธคนนะแต่ปฏิเสธไปให้เขาคิดมาก หรือว่าให้เขาคิดแบบก็ยังได้อ่ะยกตัวอย่างเช่น จริงๆ คุณจะพูดอะไรก็ได้นะครับ แต่ body language หรือท่าทางคุณต้องสื่อไป สมมติเขาชวนคุณไปต่างจังหวัดแล้วคุณไปไม่ได้ หรือแบบเร็วไปยังไม่อยากไปถ้าไม่ไปเป็นไงเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยหน้าชาถูกปฏิเสธ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน อันนี้เขาใช้คำว่า subtle hint นะครับ แปลว่าความหมายแฝงหรือความหมายซ่อน สมมติคุณบอกว่าไม่ไปอ่ะ ไว้คราวหน้าได้ป่ะเห็นไหมสายตาท่าทางเวลาคุณจ้องคุณมองน้ำเสียงอะไรปุ๊บ ถึงคุณจะปฏิเสธนะครับ แต่พอสายตาคุณส่งไปแบบนี้แล้วก็แบบยิ้มยิ้มหน่อยแล้วก็แบบคราวหน้าได้เปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะยักคิ้วเลยตานิดนึง เขาจะรู้สึกว่าไงมีหวังขึ้นมาทันที ดังนั้นมันอยู่ที่ท่าทางของคุณเวลาพูดนะครับ ลองใส่หินพวกนี้เข้าไป ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร รอยยิ้มแววตาท่าทางการจ้องนะครับ ยิ้มมุมปากก้มหน้านิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับ ไปเรียนคอร์สชื่อคัมภีร์เสน่ห์ของผมเองสอนเรื่องนี้มารยา108เล่มเกวียนไว้หมดเลย พูดยังไงใครก็หลงรักจนได้ สนใจทักเข้ามาครับ